โอ้ยดูหน้าแม่ มึงเหนื่อยเฟียสเหนื่อยใช่ไหม
ใครเหนื่อย ใครเหนื่อย ใครเหนื่อยวะ ลูก
เฟียสเหนื่อยใช่ไหม
ใครเหนื่อยคะ
ปูปา
<laughs>
ปูปา มันหมุนกล้องไม่ได้เหรอ
โอ้ยเหี้ยกูจะแตก มันกระโดดออกมาแล้วดูมันดิ แม่
ปูปา
โอ้
มันทำอะไรลูกดับขอให้น้องเล่นแป๊บนึง เดี๋ยวน้องก็กลับไปแล้ว เดี๋ยวน้องกลับบ้านแล้วอย่าว่าเขานะ เอ๊ะ
ดับมันดูดับมันสงสาร มันสงสารมัน อ้าวเปิดแล้ว แม่
ไม่ว่าเองได้ดูหนังที่เนี่ย
แม่ แม่ดู เอาเล่า เอาทำเลย
ตาเออเข็นไปเข็นไป